สวัสดีค่ะ ยี่สิบสอง อาการสัญญาณบอกโรคที่ร่างกายส่งสัญญาณเตือน เป็นสิ่งที่ไม่ควรละเลยจะได้ไม่ลุกลามไปสู่โรคร้ายค่ะ โรคร้ายต่างๆล้วนลุกลามมาจากอาการเล็กๆที่ร่างกายส่งสัญญาณเตือนแล้วตั้งแต่แรก แต่หลายคนมักจะมองข้ามไป มาดูกันว่าร่างกายของคุณกำลังบอกอะไรคุณบ้าง และคุณมีอาการเหล่านี้บ้างไหม หนึ่ง หน้ามืดบ่อยๆ อาจเกิดจากโรคเลือดจางหรือความดันต่ำค่ะ สอง นอนไม่ค่อยหลับ มีอาการกระสับกระส่ายตอนนอนติดๆกันเป็นเวลานาน และลุกไปเข้าห้องน้ำกลางคืนบ่อย อาจเป็นอาการเริ่มต้นของไทรอยด์ผิดปกติหรือโรคเบาหวานค่ะ สาม ก้อนเนื้อที่เกิดขึ้นตามร่างกายให้ไปตรวจให้ดี เพราะอาจเป็นเนื้องอกหรือมะเร็งค่ะ สี่ ตาเหลือง ตัวเหลือง อาจเป็นตับอักเสบหรือดีซ่านได้ ห้า ท้องเสียบ่อยหรือท้องผูกบ่อย ระบบขับถ่ายไม่ปกติ ระวังโรคเกี่ยวกับลำไส้ทั้งหลาย อาจร้ายแรงถึงมะเร็งลำไส้ รวมไปถึงโรคไตและโรคหัวใจค่ะ หก ปัสสาวะผิดปกติ ทั้งปัสสาวะขัด ปัสสาวะเหลือง ปัสสาวะมีมดขึ้น ปัสสาวะเป็นเลือด อาจเป็นโรคไต เบาหวาน ดีซ่าน และโรคอื่นๆได้ค่ะ เจ็ด อ่อนเพลีย อารมณ์แปรปรวน มือไม้สั่น อาจเป็นสัญญาณของต่อมไทรอยด์ผิดปกติค่ะ แปด ปวดหัวบ่อย เป็นอาการที่ต้องสังเกตอาการอื่นๆร่วมด้วย นอกจากจะกลายเป็นโรคเครียด โรคซึมเศร้าแล้ว ถ้ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนด้วย ก็อาจเป็นโรคที่อันตรายยิ่งกว่าค่ะ เก้า ตามืดมัวลงกระทันหัน อาจเป็นโรคตาหรือสมองค่ะ สิบ เมื่อยตึงที่น่องและข้อพับบ่อยๆ โดยไม่ได้เกิดจากการยืนหรือเดินนานๆ อาจเป็นสัญญาณของเข่าเสื่อมค่ะ สิบเอ็ด เล็บเปราะบางผิดปกติ ถ้ามีเล็บขาวเยอะเกินครึ่งก็อาจเป็นโรคไต หรือถ้าเล็บยกตัวสูงอาจเป็นโรคปอดค่ะ สิบสอง ระคายคอ เจ็บคอ ไอบ่อย ระวังโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจทั้งหลาย ถ้าเรื้อรังต้องไปพบแพทย์หาสาเหตุค่ะ สิบสาม มีก้อนไขมันสีเหลืองหรือขาวตรงเปลือกตาแต่ไม่เจ็บ อาจเกิดจากไขมันในเลือดสูงมากจนตับไม่สามารถกำจัดออกไปได้ ถ้าเกิดกระจายใต้เปลือกตาด้วยให้ระวังโรคตับค่ะ สิบสี่ ขี้ตาแฉะหลังตื่นนอนตอนเช้าบ่อยๆ อาจเกิดอาการร้อนในค่ะ สิบห้า เลือดออกผิดปกติตามร่างกาย เช่นเกิดจ้ำเลือดตามผิวหนัง อาเจียนเป็นเลือด ถ่ายเป็นเลือด มีเลือดออกทางช่องคลอดแต่ไม่ใช่ประจำเดือน ควบคู่ไปกับอาการเหนื่อยง่าย ให้ระวังเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดหรือลูคีเมียค่ะ สิบหก เบื่ออาหาร สัญญาณของโรคตับ วัณโรค และโรคร้ายแรงอีกหลายโรคค่ะ สิบเจ็ด ปัสสาวะเป็นฟองมากกว่าปกติ ติดต่อกันนานๆ อาจเป็นอาการของไตทำงานผิดปกติค่ะ สิบแปด ปวดหลังร้าวมาถึงหน้าท้อง ขาอ่อน ไร้เรี่ยวแรง เวียนศีรษะ อาจเกิดมาจากโรคไตค่ะ สิบเก้า น้ำหนักเพิ่มร่วมกับตัวบวม ลุกเข้าห้องน้ำกลางคืนบ่อย หายใจหอบถี่ อาจเป็นสัญญาณของโรคหัวใจ โรคไต และต่อมไทรอยด์ผิดปกติค่ะ ยี่สิบ หัวใจเต้นผิดปกติแบบสะดุดโดยไม่มีสาเหตุ อาจเป็นโรคหัวใจหรือไทรอยด์ค่ะ ยี่สิบเอ็ด เหนื่อยง่าย หัวใจอาจไม่แข็งแรง หรือเกิดการอุดตันของเส้นเลือดค่ะ ยี่สิบสอง ใต้ตาคล้ำ ถ้าไม่ใช่พักผ่อนน้อยก็อาจเกิดจากไตทำงานผิดปกติค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ถ้าทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ไปให้คนอื่นๆได้ดูกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ